อันนี้สดๆ อันนี้ผมแบบเรียวๆสดๆเลย พี่ผมขอเอาคลิปพี่ไปลงช่องนะ
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้โฟกัสที่ปากพี่ก่อน ชีวิต พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ไปโดนอะไรมา
ใส่ไปสามนัดครับนี่นัดนัดนัดที่สาม
ครับ ครับ
สองนัดแรกอะก็คือยิงปกตินี่แหละพอนัดที่สามอะคือไม่ได้เก่ง
ครับ ครับ
ครับเต็มเต็มเลยครับ
นี่ แล้วผมให้ดู ลำลำน่าจะสิบสี่อ่ะตัวเนี้ย
ครับสิบสี่ครับสิบสี่นิ้วครับสิบสี่ครับ
ใช่ไหม เป็น Remington แปดเจ็ดศูนย์ Express Magnum ครับ
ไปศูนย์ ครับ
ลำสิบสี่ด้าม Prison Grip อย่างนี้เลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมอย่าปักก่อน ยาวๆแบบ long shot เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ถือให้ผมดูก่อน เดี๋ยวผมแนะนำเทคนิคให้พี่ มาพี่ถือให้ผมดูก่อน
ครับผม
โอเค ยังไม่ต้องใส่ลูกครับ
ครับผม
พี่จำลองนัดนัดนัดสุดท้ายที่มันฟาดปากพี่ดูหน่อย
ตรงนี้เลยครับ
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเก่งไม่พอก็คือจังหวะปุ๊บ
ทีเนี้ย ผมจะแนะนำเทคนิคพี่โดยโดยที่ผมไม่ต้องยิงเอง พี่เกร็งแขนข้างซ้ายให้สุดครับ เกร็งนั่นแหละเกร็งเลยเกร็งอย่างนั้นเลยฮะ
อืม
แล้วพี่ก็เหนี่ยว เกร็งข้างซ้ายไว้เลยครับ นั่นแหละ แล้วก็เหนี่ยว เกร็งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ข้างขวาก็ยันเอาไว้ครับ
อืม
ข้างขวายันเอาไว้เลยฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไม่เห็นภาพ อ่ะมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงให้ดูสองนัดก่อน
ได้ครับ
ไป
ครับผม
ถ่ายถ่ายใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เมื่อกี้พี่เขา นี่เลย มันเป็นมันเป็น position นี้ แล้วมันก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ถีบครับใช่ถูกต้องครับ
ใช่ ทีนี้อาการที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่เกร็งแขนข้างซ้ายครับ แก้ยังไงแป๊บนึง แก้ด้วยการครับ แขนซ้ายต้องตึง แขนซ้ายตึงไว้ก่อนเลย แล้วก็แขนขวาดัน ตึงกับดันเท่านั้นครับ
อืม
เห็นแล้วคือแบบโหผม จริงๆพี่เขาจะกลับบ้านแล้วนะ เรื่องจริงเลย แขนซ้ายตึงตึงเกร็งตึงอย่างนี้เลยครับ แขนแขนขวาดันไว้อย่างนี้ครับ เนี่ย แล้วมันจะไม่ขยับ ยิงจะไม่ขยับ ถามว่าเล็งยังไง อ่า ผมใช้ปลายปากกระบอกอะยิงที่เพจเดี๋ยวแป๊บนะมามาใกล้ไปใกล้อันนี้คือแบบผมไม่ได้พร้อมถ่ายคลิปเลยนะ
อืมครับผม เร็วมากใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ผมเห็นแล้วคือแบบเอ้ยผม ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูว่า เออ ปืนที่เป็น pistol grip แบบลำกล้องสั้นๆอย่างเงี้ย มันยิงอยู่
มันมีวิธีของมัน
ใช่ใช่ครับ อ่ะ อีกครั้งนะครับ
ครับผม
แขนซ้ายตึงครับ ตึงอย่างนี้เลยนะฮะ แขนขวาดัน อยู่ มา พี่ลองดู เหลือนัดหนึ่งให้พี่เขา
อ่าใช่ครับ
เรียวๆเลย ฟับ โอเค นี่ฮะ เรียวๆ ฟับ มา แขนซ้ายตึงไว้ครับพี่ ตึงไว้ แขนขวาดัน ใช่ อย่างนี้เลยพี่ อีกนัดหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาลูกมาให้ อยู่เฉยๆเลย นั่นแหละ เพราะว่าถ้าแขนใดแขนหนึ่งเราเรามันไม่ไม่แข็งอ่ะ มันก็จะทำให้ recoil อ่ะสะท้อนกลับมาพี่พี่ยิงสองนัดติดเลยครับ ยิงช้าๆให้โดนเพจ แขนซ้าย แขนซ้ายตึงเอาไว้ก่อนเลยครับ ถ้าไม่ตึงปากแตกแน่ครับ ใช้ปลายปากกระบอกเล็งเล็งไปที่ฐานเพจเลยครับพี่ สวย ปั๊ม นิดเดียว โอเคครับ safe safe ก่อน อ่า ยากไหมพี่ มันมัน
ไม่ยากครับทิ้งทิ้งมาหลายเป็นหลายปีมากเลยครับ
โอเค
นอนนอนตู้มาเป็นสิบปีเลยครับ
ปืนปืนสวยครับ ปืนสวย ปืนสวยโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ